สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สามนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับห้าโมงเย็นนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านดวงดีเฮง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 ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินไหลมาเทมานะครับไม่ว่าจะจับ อะไรทำกิจกรรมสิ่งใดก็ขอให้มีเงินหมุนในสภาพในกิจกรรมของทุกๆท่านนะครับขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นที่สำคัญก็คือไม่เจ็บไม่จนนะสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฮานอยพิเศษนะห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับชุดวินนะส่วนชุดเจาะก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองสองห้าสามสามห้าสี่สี่ห้าหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกสามสามหกสี่สี่หกนะครับส่วนเจ็ดคือตัวรองนะครับเจ็ดคือตัวรองนะดูใกล้ๆหน่อย ห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะครับเน้นที่ลูดกับวิ่งนะครับเป็นหลักเลยนะครับส่วนชุดวินเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองสองห้าสามสามห้าสี่สี่ห้าหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกสองสองหกสามสามหกหกสี่สี่หกนะครับ นะครับเด่นนะครับไปกลับนะครับส่วนเจ็ดเนี่ยคือตัวรองนะอ่าสายลูดนะครับลูดที่ห้าเป็นหลักเลยนะครับ ลูดที่ห้านะครับส่วนหกเป็นรองนะเจ็ดเนี่ยพิจารณาดูไม่ชอบก็มามองที่ห้ากับหกไปชนสำนักอื่นดูก็ได้นะครับตามชนกันนะครับประมาณนี้ส่วนชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับอืม ก็มีห้าหนึ่งห้าสามที่เด่นนะหกหนึ่งหกสามตามสไตล์อาจารย์นะกับห้าศูนย์กับหกสี่นะครับประมาณนี้นะครับ จดเอาเลยนะครับอืม ตามนี้เลยพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับครับอย่าลืมกดติดตามนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ